เปิดค่าตัวโอปป้ากงยู รู้แล้วมีอึ้ง กงยูนักแสดงชายที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในเกาหลีใต้ ไม่ว่าจะเป็นผลงานภาพยนตร์ และผลงานซีรีส์อย่างซีรีส์เรื่องกอบลิน ที่แม้จะฉายในช่องเคเบิลแต่เรตติ้งกลับไม่แพ้ช่องโทรทัศน์ปกติ มีข้อมูลว่ากงยูได้รับจำนวนเงิน 65,000 ดอลลาร์สหรัฐ ราวๆ 2 ล้านบาท เป็นค่าตอบแทนสำหรับการแสดงซีรีส์หนึ่งตอน ส่วนงานพรีเซนเตอร์หนุ่มคนนี้รับไป 1,000 ล้านวอน ราวๆ 26 ล้านบาทต่อ 1 ชิ้น ขณะที่แฟนมิทติ้ง 4 วัน 3 คืนที่ไต้หวัน เรทค่าจ้างอยู่ที่ 20 ล้านวอน ราวๆ 525,787 บาทต่อ 1 วัน เมื่อเทียบกับคนอื่นๆ ถึงจะไม่สูงมาก แต่การเชิญเขามาร่วมงานนั้นยากจริงๆ ผู้จัดแฟนมิทติ้งหลายรายในเมืองไทยทาบทามเขามาร่วมงาน แต่ก็ไม่ได้การตอบกลับ ดูเหมือนว่าเขาจะมีกฎในการรับงานเฉพาะเหมือนกัน